ทุกคนเกือบเรื่องใหญ่และ การถ่ายวิดีโอเล่นเกมให้ทุกคนได้ดูนะ คือฟังนะก็คือมันมีตอนหนึ่งที่หนูกำลังจะถ่ายคลิป อันนี้คือเรื่องจริงนะ บอกไว้ก่อนนะ เรื่องจริงก็คือ มันมีวันหนึ่งอ่ะ ที่หนูอ่ะกำลังจะไปลงคลิปแล้วเข้าสตูดิโอเพื่อ ถ่ายคลิป อ่า อืม ตอนนี้หนูโหลดแอปมาใหม่แล้วชื่อว่า สตูดิโอ YouTube ก็คือเป็นแอปถ่ายคลิปอันใหม่ล่าสุด สามารถปิดไมค์แล้วก็เปิดไมค์ได้ด้วยนะ เออ แต่มันผิดพลาด อยู่ดีๆ มันถ่ายไม่ได้เลย คือมันถ่ายไม่ได้ ก็เลยไม่สามารถลงคลิปได้ทุกวันจริงๆ ลงคลิปทุกวันได้นั่นแหละ แต่บางที YouTube แบบมันมีวันหนึ่งที่มันถ่ายคลิปนั่นแหละ มันถ่ายคลิปได้นั่นแหละ แต่เอาไปลงใน YouTube YouTube มันลงไม่ได้ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ว่ามันมันแบบมันต้องให้ใส่บัญชีก่อนอะ ใส่หมายเลขโทรศัพท์ก่อนแล้วมันแบบใส่ถูกแล้วนะ ใส่ไม่ผ่านอีก ใส่ถูกแล้วจริง โทรศัพท์เราชื่อว่า ชื่อเลขโทรศัพท์ก็คือหนึ่งแปดห้าสองเจ็ดห้าหกแปดสี่ห้าหกเจ็ดเออ ใช่แต่มันไม่ได้ก็ต้องขออภัยที่ไม่ได้ลงคลิปทุกวันหน่อยนะนะทุกคนนะ เราอาจจะไม่ได้ลงคลิปทุกวันนะ โอเคนะ โอเคนะ นะ ตอนนี้ปัญหาก็ยังมีอยู่เลย อาจจะลงคลิปไม่ได้ แต่บางวันก็ลงคลิปได้ ขออภัยด้วยนะที่ลงคลิปทุกวันไม่ได้นะ โอเคนะ นะ โอเคนะ บ๊ายบาย